สวัสดีชาวราศีสิงห์ สวัสดีท่านผู้ชมครับ อาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์รับใช้ท่านผู้ชมนะครับ ดวงการงานการเงินปักแรกเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เกณฑ์ดวงของชาวราศีสิงห์นะครับ มีความเปลี่ยนแปลงทางดวงดาววุ่นวายงงมากเลยนะครับ อะไรจะเป็นยังไงมันสลับกันมั่วไปหมดเลย แต่นั่นก็คือหน้าที่ผมที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวไปนะครับ อันดับแรกก็คือราศีสิงห์ แม้จะมีความผันเปลี่ยนทางดวงชะตานะครับ ดวงดาวตำแหน่งบนท้องฟ้าสลับตำแหน่งกันก็ตาม แต่โดยภาพรวมว่าดีหรือไม่ดีนะครับ บินาอาชตกาวกะเนี่ยคะแนนได้ถึง ยี่สิบแปด คะแนนนะครับ ยี่สิบแปด คะแนนก็เป็นคะแนนเกินมาตรฐานนะครับ มาตรฐานจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ถ้าได้ที่ ยี่สิบแปด ก็ถือว่าเป็นอยู่ในเกณฑ์คะแนนมาตรฐานสูงนะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ครับ แต่ก่อนเนี่ยตรงตำแหน่งราศีสิงห์เนี่ยจะมีดาวพระศุกร์อยู่ครับ ในเวลานี้นะครับ ปักแรกของเดือนสิงหาคม ดาวพระศุกร์ท่านตัดสินใจเดินถอยหลังครับ เดินถอยหลังกลับไปที่ราศีกรกฎแคนเซอร์ การที่ท่านเดินถอยหลังกลับไปครั้งนี้นะครับ เงินเก็บเงินก้อนเงินที่จะเป็นการตั้งตัวของเรานะครับ ถ้าอยู่ในราศีเราเราก็มีเงินใช้นะฮะ พอถอยกลับไปที่ราศีกรกฎ ก็เท่ากับอยู่ในตำแหน่ง twelve house วยายะบวะของตัวเราก็คือตำแหน่งสิ้นสุด ตำแหน่งเสียหาย ตำแหน่งของความมีไม่พอใช้นั่นแหละครับ ดาวศุกร์ย้ายไปกรกฎเราเราซึ่งเกิดในราศีสิงห์นะครับ ก็จะฝืดเคืองอย่างมากเลยอย่างมากเลยนะครับ พอเราพิจารณาก็เห็นดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพุธนะครับ ดาวพุธเป็นดาวการค้า ดาวขายของ ดาวแม่ค้า ดาวพ่อค้า จากราศีกรกฎวิ่งเข้ามาที่ราศีสิงห์นะครับ เหตุการณ์นี้ก็คือสลับกัน จากดาวศุกร์อยู่สิงห์ก็ไปกรกฎนะครับ ดาวพุธอยู่กรกฎก็มาที่ราศีสิงห์ อย่างนี้ก็เรียกว่าสลับกัน ซึ่งผลลัพธ์ผลรวมสุดท้ายก็ออกมาดีครับ แต่ว่าถ้าดึงออกสักดาวหนึ่งก็คือแย่เลยนะครับ พอใส่ไปตามสมการนี้เรียกว่าแลกกันคนละหมัด ผลลัพธ์ออกมาไม่มีใครเจ็บป่วยเป็นอะไรครับ เงินทองที่ว่าแย่ก็แย่ตามนั้นครับ แต่ดาวพุธก็หาได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ดาวพุธเข้าราศีสิงห์นี่ขายของดี ขายอะไรก็ขายหมดนะครับ ขายอะไรก็ขายได้ จะโฆษณาจะประชาสัมพันธ์อะไรก็สามารถที่จะทำได้อย่างง่ายดายมากนะครับ นอกจากจะมีดวงดาวที่เป็นคอนฟลิกต์มีการย้ายกันมีสตอรี่เนื้อเรื่องเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ เราก็จะเห็นว่า ดาวพุธที่เคลื่อนเนี่ยนะครับ ไปอยู่กับดาวอังคารเทพ นะดาวพุธกับดาวอังคารไปอยู่ร่วมกัน ก็ถือว่า มันเป็นสองขั้วที่เข้ากันได้อยู่นะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยกล้าหาญแต่ดาวพุธก็เป็นดาวที่มีความสามารถในการสื่อสารโน้มน้าวนะคนกล้าหาญเป็นนักรบ คนกล้าหาญตัดสินใจเนี่ยพอเจอคนสื่อสารเก่งโน้มน้าวเก่งนะมันก็เข้ากันได้นะครับ เพราะฉะนั้นดาวอังคารดาวพุธในราศีสิงห์ถือว่า มีคุณภาพมากสำหรับริบ้าเนี่ยนะฮะ แต่ว่าถ้าจะให้พิจารณาการบัฟหรือการลดพลังอำนาจผมก็ยังแนะนำให้ลดพลังอำนาจของดาวพระเสาร์อยู่นะครับ ดาวพระเสาร์ก็ยังยืนเล็งราศีสิงห์อยู่นะแล้วก็จะยังยืนเล็งอีกนานถ้าลดอำนาจลงได้นะครับเรานอนที่ไหนก็ได้ที่อยู่ที่อาศัยไม่ต้องใหญ่โตขอให้สบายใจนะครับ ที่อยู่ที่อาศัยไม่ต้องแบบใหญ่โตมากไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินขอให้สบายใจอันเนี้ยคือการลดพลังของพระเสาร์ที่อยู่ในเกณฑ์ปัจจีภวะ ว่าด้วยเรือนหอว่าด้วยที่พักว่าด้วยการแต่งงานนะครับสามตัวนี้จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์และปวดหัวและสร้างทุกข์และไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยนะฮะ เข้าใจนะก็จะสามารถลดความทุกข์หรือข้ามไปได้เองครับ โอเคครับนั่นก็คือชาวราศี สิงห์ลีโอนะซีลีโอสิงโตเจ้าป่านะครับแต่ก็มีจุดหนึ่งนะครับสำหรับราศีสิงห์ที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับก็คือเมื่อถอยเกณฑ์ดาวลงไปเนี่ย ในตำแหน่งที่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบเก้านะในตำแหน่งที่เก้านะครับก็จะพบว่าเป็นตำแหน่งของบุญกุศลของทุกๆคนที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยนะครับจะมีดาวพระราหูกับดาวพฤหัสบดี ยืนประทับอยู่ที่นั่นนะครับดาวพระราหูกับดาวพฤหัสบดีเนี่ย ถ้าสอดคล้องกับราศีสิงห์จริงๆเนี่ยสิงห์คือสุริยเทพครับสิงห์คือแสงสว่างสิงห์มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำสิงห์เป็นสุริยเทพเพราะฉะนั้น ถ้ามีดาวแห่งความมืดครับ ไปยืนทับอยู่ในบุญวาสนาบุญกุศลเนี่ยก็คือพระราหูเทพยืนทับอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นการ เศร้าหมองได้นะคือมันจะไม่บริสุทธิ์นะครับแต่เกณฑ์ดวงนี้ถ้าในเรื่องทางการค้าเนี่ย การกระทำงานของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการศึกษาข้อมูลอาจจะต้องมีการเรียนนะครับอาจจะต้องมีการครูพักลักจำอาจจะต้องมีการถามอาจจะต้องมีการสืบนะครับมากขึ้นกว่าแต่แต่ก่อน เนื่องจากความมืดนะครับมันได้เข้าปกคลุมสันฐานของแสงทำให้ตัวเรานั้นเมื่อจะเรียนรู้อะไรก็ตามนะครับเมื่อจะหาความรู้อะไรก็ตามเนี่ย มันจะไม่มีคนยินดีสอนดีๆสอนทั้งหมดสอนแบบหมดไส้หมดพุงนะครับมันจะมีกักไว้นิดหนึ่ง เพราะนั้นเราต้องศึกษาของเราเองด้วยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีดาวราหูดาวจูปิเตอร์เหยียบทับเงาบุญวาสนาครับ อันนี้ก็คือตัวสำคัญที่เราจะต้องพิจารณานะฮะ แต่ว่าอันหนึ่งที่ยังหนักๆเลยเนี่ย ก็คือการแก้ไขให้ดาวราหูเนี่ย เพิ่มพลังขึ้นไปอีกในกรณีที่เราจะทำงานธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์นะครับชาวราศีสิงห์ ก็มีดาวที่ส่งเสริมเรื่องออนไลน์อยู่วิธีการจะเสริมยังไงพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังต่อครับ เครื่องประดับมงคลทุกชิ้นทำจากอัญมณีแท้ๆทองคำแท้ๆอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์อธิษฐานจิตในพิธีมงคลธาตุทุกชิ้นครับออกแบบโดยมณีนาถใบ Bangkok Golds โอเคกลับมาแล้วนะครับสำหรับดาวราหูกับดาวพฤหัสบดีที่จะเสริมพลังเรื่องของคนค้าขายแบบไม่เจอหน้าลูกค้านะครับ การค้าขายแบบไม่เจอหน้าลูกค้าก็มีการขายออนไลน์นะครับมีการขายแบบตัวแทนจำหน่ายอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีดาวพระพุธเข้าควบคุมในดวงอยู่แล้วมีดาวอังคารดาวแห่งความใจถึงใจกล้าควบคุมในดวงอยู่แล้วถ้าได้ดาวแห่งสติปัญญาทางลัดดาวคน ไอ คิว สูงดาวของคนที่ ค้าขายโดยใช้เทคโนโลยีอย่างนี้นะครับก็คือดาวพระราหูนี่แหละ ก็จะเทิร์นเกณฑ์ดวงเข้ามาในลักษณะที่มีคุณภาพได้นะครับซึ่งสำหรับชาวราศี สิงห์เนี่ยนะครับก็จะมีอัชตากาวกะอยู่ที่ยี่สิบแปดคะแนนก็เป็นมาตรฐานดีอยู่นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คุยกับอาจารย์มงกุฎไว้นะครับมีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆผมก็จะมาอัปเดตให้พวกเราได้เรียนได้รู้ได้ศึกษากัน คลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ